If you like that, check this out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น สตาร์หลายคนโดนด้วย อาร์เตต้าจ้องโละเจ็ดแข้งดังอาร์เซนอลพ้นทีม มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลเล็งผ่าตัดทีมครั้งใหญ่หลังจบซีซั่นนี้ โดยมีแผนโละเจ็ดแข้งพ้นทีม ซึ่งก็มีนักเตะดาวดังหลายคนอยู่ในลิสต์ด้วย มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ต้องการที่จะขายผู้เล่นออกจากทีมให้ได้มากที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ราวเจ็ดคน ตามรายงานจากดีแอตแลนติกสื่อชั้นนำเมืองผู้ดี เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา ด้วยการที่อาร์เซนอลมีแนวโน้มที่จะไม่ได้ลุยถ้วยยุโรปในซีซั่นหน้า ซึ่งนั่นจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการเงินของสโมสร แต่อาร์เตต้าก็หวังที่จะดึงผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพ โดยเฉพาะในตำแหน่งแบ็คขวา แบ็คซ้าย มิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกม และกองหน้า ล่าสุดดีแอตแลนติกระบุว่าอาร์เตต้ามีแผนที่จะโกยเงินเข้าสโมสรหลังจบซีซั่นนี้ โดยเล็งปล่อยนักเตะเจ็ดคนพ้นถิ่นเอมิเรตสเตเดียม ซึ่งประกอบไปด้วยมาติโอเกนดูซี่ ปัจจุบันเล่นแบบยืมตัวกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ลูคาส ตอเรล่า ปัจจุบันเล่นแบบยืมตัวกับทีมตาหมี ริดเนลสัน เอ็กตอร์เบเยริน ดาวิดลุย รวมถึงสองนักเตะที่อยู่ในสัญญายืมตัว แมทธิวไรอัน จากเบรตันแอนด์โฮปอัลเบียน ดานี่เซบิยอส จากเรอัลมาดริด เชื่อกันว่าอาร์เตต้ากำลังมองนักเตะหลายคน รวมถึงพยายามซื้อขาดมาร์ตินโอเดการ์ด จอมทัพทีมชาตินอร์เวย์ ที่ยืมมาจากเรอัลมาดริด โดยที่เล็งนาบิลเฟคี ดาวเตะเรอัลเบติส และยูเลียนบรันด์ มิดฟิลด์บรูเซียดอร์ทมุนด์เป็นทางเลือกสำรอง หากโอเดการ์ดมีค่าตัวแพงเกินไป ปัจจุบันอาร์เซนอลรั้งอันดับ สิบ ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก โดยมี สี่สิบหก คะแนนจากการลงแข่ง สามสิบสาม นัด ตามหลังเวสต์แฮมทีมอันดับ ห้า ซึ่งเป็นอันดับที่ได้โควต้าลุยถ้วยยูโรปาลีกถึง เก้า คะแนน กระนั้นพวกเขายังคงอยู่บนเส้นทางลุ้นแชมป์ยูโรปาลีก ซึ่งมีคิวบุกไปเยือนเบียร์เรอัลในเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ ปืนเอาไง เผยราชันเตรียมปัดทุกข้อเสนอขอซื้อโอเดการ์ด รายงานจากสเปนระบุว่าเรอัลมาดริดเตรียมจะปัดทุกข้อเสนอที่ขอยื่นซื้อมาร์ตินโอเดการ์ดในตลาดซัมเมอร์นี้ เพลย์เมเกอร์วัย ยี่สิบสอง ปี ไม่มีตำแหน่งในทีมราชันชุดขาว ก่อนที่เดือนมกราคมที่ผ่านมา จะโยกไปเล่นกับอาร์เซนอลด้วยสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นนี้ จากนั้นโอเดการ์ดลงเล่นให้ปืนใหญ่ สิบสี่ นัดทุกรายการ เขาทำผลงานได้น่าประทับใจและยิงไปแล้ว สอง ประตู ทำให้มีข่าวว่าทีมดังลอนดอนเหนือ ต้องการให้เขาอยู่กับทีมต่อไปในซีซั่นหน้า ไม่ว่าจะเป็นสัญญายืมตัวหรือซื้อขาด เมื่อเดือนที่แล้วโอเดการ์ดเพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมชาตินอร์เวย์ เกี่ยวกับอนาคตนั้น เขาบอกแค่ว่าเตรียมตัดสินใจหลังจบซีซั่น ล่าสุดอาร์สรายงานว่ามาดริดตัดสินใจแล้วว่าจะปฏิเสธทุกข้อเสนอที่ยื่นขอซื้อตัวโอเดการ์ดในซัมเมอร์นี้ หลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มได้ดีในการไปเล่นในพรีเมียร์ลีก ซีดานกุนซือมาดริดเชื่อว่าโอเดการ์ดจะเป็นส่วนสำคัญของทีมในอนาคต แถมตอนแรกเขาไม่ได้ต้องการปล่อยลูกทีมรายนี้ไปเล่นแบบยืมตัวกับอาร์เซนอลด้วยซ้ำ โอเดการ์ดเหลือสัญญากับมาดริดถึงปี สองพันยี่สิบสาม และสโมสรเชื่อมั่นว่าเขาจะเป็นหนึ่งในสุดยอดแข้งของโลกในอนาคต สื่อเผยมี สาม ทีมจับตาดูสถานการณ์เมเลนายใกล้ชิด เอลลี่เมเลนายได้รับความสนใจจากทางด้านคริสตัลพาเลซ ลีด และโมนาโก ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากสื่อ มิดฟิลด์ทีมอาร์เซนอลที่ปัจจุบันถูกส่งให้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนยืมตัว ประสบปัญหาในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอที่เอมิเรตส์สเตเดียม และได้ย้ายไปยังฮอทอนเมื่อเดือนมกราคม เมเลนายได้ถูกจับลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์อย่างสม่ำเสมอ ภายใต้การคุมทีมของแซมอาลาได ในการพาทีมเดอะแบ็กกี้หนีตกชั้นตอนนี้ โดยมิเรอร์มีรายงานว่าคริสตัลพาเลซเป็นสโมสรล่าสุดในลีกสูงสุดแดนผู้ดี ที่แสดงความสนใจในตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปี ขณะที่ลีดก็คอยจับตาดูความคืบหน้าของเจ้าตัวอย่างใกล้ชิด รวมทั้งยังคงมีโมนาโกทีมดังจากศึกลีกเอิง ที่คอยจับตาดูเมเลนาย หลังจากที่การตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของดาวรุ่งแข้งปืนใหญ่รายนี้ จะเกิดขึ้นในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่กำลังจะมาถึง ปืนอาจหวนล่าตัวบรันต์หลังโอเดการ์ดค่าตัวแพงเกินไป มีรายงานว่าอาร์เซนอลหวนกลับไปให้ความสนใจในตัวยูเลียนบรันต์เพลย์เมเกอร์ของทีมบรุเซียดอร์ทมุนด์อีกครั้ง ทีมไอ้ปืนใหญ่ตกเป็นข่าวคว้าตัวเพลย์เมเกอร์รายนี้ในช่วงเดือนมกราคม ก่อนที่จะเซ็นสัญญามาร์ตินโอเดการ์ดมาร่วมทีมแบบยืมตัว แต่มิเกลอาร์เตต้าก็มุ่งเป้าที่จะเก็บตัวดาวเตะจากทีมราชันชุดขาวเอาไว้ในซีซั่นหน้า โดยโอเดการ์ดทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วงระหว่างที่เขาค้าแข่งกับสโมสร แต่มีรายงานว่าอาร์เซนอลอาจต้องหามิดฟิลด์สายสร้างสรรค์เกมรายใหม่ ที่อาจจะมีค่าตัวสูงมาก ทางด้านคริสเตียนฟ็อกสื่อจากบิล มีรายงานว่าโอเดการ์ดจะถูกมองว่าแพงเกินไปสำหรับอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ ดังนั้นอาร์เตต้าก็ได้วางตัวบรันท์ที่เป็นทางเลือกที่ถูกกว่ากัปตันทีมชาตินอร์เวย์ ฟ็อกได้รายงานเสริมอีกว่าดอร์ทมุนด์อาจเต็มใจขายบรันท์ออกจากทีมถ้าได้ค่าตัว ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันอดีตดาวเตะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็ประสบปัญหาในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ปืนใหญ่ส่วนปีกดอร์ทมุนด์เดอะซันตีข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังให้ความสนใจในตัวยูเลียนบรันท์ปีกชาวเยอรมันวัย ยี่สิบสี่ ปีของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสื่อดังกล่าวคาดว่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ราว ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ ทีมใหญ่หูพึง นอริชพร้อมปล่อยอารอน นอริชซิตี้น้องใหม่หน้าเก่าพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้า พร้อมขายแม็กอารอน แบ็กดาวรุ่งเนื้อหอม เพื่อระดมทุนสำหรับเสริมทัพสู้ศึก นอริชกลายเป็นทีมแรกที่เลื่อนชั้นจากแชมเปี้ยนชิพกลับคืนสู่พรีเมียร์ลีก หลังตกชั้นไปเพียงปีเดียว ทำให้สโมสรวางแผนที่จะเสริมทัพครั้งใหญ่ เพื่อเป้าหมายสำคัญเอาตัวรอดในลีกสูงสุดซีซั่นหน้าให้ได้ แม็กอารอนเป็นหนึ่งในแข้งหลักของทัพนกขมิ้นที่หลายทีมสนใจ เช่นเดียวกับเอมิเลียโนบูเอนเดีย จอมทัพอาร์เจนไตน์ที่เคยมีข่าวกับอาร์เซนอลและท็อดเคนเวล อีกหนึ่งแข้งเนื้อหอม รายงานข่าวเผยว่านอริชซิตี้ตั้งค่าตัวแม็กอารอนเอาไว้อย่างน้อย สามสิบ ล้านปอนด์ สำหรับการปล่อยตัวออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ ซึ่งที่ผ่านมามีสเปอร์ เอเวอร์ตัน อาร์เซนอล และเวสต์แฮมให้ความสนใจ